Food the Fast เมนูดีนาทีเดียว กับเมนูสุด hot หมี่แห้งไก่ฉีก ซอสซุปไก่ สูตรเชฟแพม เริ่มจากต้มอกไก่ตั้งน้ำให้เดือด แพมจะเติมประโยชน์ด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัด ขวดนี้ดีมีคาโนซีนที่เป็นไดเพปไทด์ขนาดเล็ก ดูดซึมง่ายและมีวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง กลิ่นน้ำซุปก็คือหอมมาก และใส่อกไก่ลงไปต้มทั้งชิ้นแบบนี้เลย ต้มจนอกไก่สุกแบบนี้เดี๋ยวเราจะนำมาฉีกกันค่ะ ได้แล้วค่ะไก่ฉีก เรามาเคี่ยวซอสสำหรับคลุกเส้นกันค่ะ ใส่น้ำซุปตามด้วยน้ำตาลซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำส้มสายชู พริกป่นตามชอบ กระเทียมเจียว แค่นี้ซอสของเราก็เรียบร้อยค่ะ เราจะใช้เส้นหมี่ที่ลวกสุกแล้ว มาคลุกกับซอสซุปไก่ให้เคลือบเส้น พร้อมเสิร์ฟ และนี่คือเมนูหมี่แห้งไก่ฉีก ซอสซุปไก่ เปิดสวิตช์ติด smart ฉลาดเลือกแบรนด์ซุปไก่สกัด เติมประโยชน์ยกบ้าน